สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมา พันเกลียวเชือกกันนะคะ ดูนะคะ นี่เป็นหญ้าที่เราเอามาจากในป่านะคะ ต่ออันนี้ยังสดๆอยู่นะคะ เอามาเสร็จ เราก็จะมา ระวังด้านข้างนะคะ ด้านข้างนี้คมนะคะ เนี่ยค่ะ ใบนางก็จะมีทั้งใบเล็กใบใหญ่นะคะ ดูนะคะ ก็จะกรีดตรงช่วงกลางนะคะ ร่องกลาง ค่อยๆนะคะ ระวังเข้ามือตัวเองด้วย ถ้าใครยังไม่ชินนะคะ ก็จะกรีดแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็ตากแดด ตากแดดให้แห้งนะคะ เอ่อ ไม่ตากแดดก็ได้นะคะ ตากไว้ในร่มก็ได้ เพราะว่าถ้าตากไว้ในร่มก็จะ ได้เขียวๆแบบนี้นะคะ อันนี้แห้งแล้วนะคะ อันนี้เราเอามาแช่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เอามาแช่น้ำให้นางอิ่มน้ำนะคะ แช่ในน้ำร้อนนะคะ ให้นางอิ่มน้ำ พออิ่มน้ำเสร็จ นี่นะคะ ที่เรากรีดครึ่งไปแล้ว เราก็จะมา มากรีดกันอีก แล้วเรามีตัวนี้นะคะ ตัวช่วย จะเป็นตะปูเล็กๆนะคะ เวลาทำก็ระวังมือตัวเองด้วยนะคะ ก็จะเอาอันใหญ่หรืออันน้อยก็ตามสะดวกเลยนะคะ ว่าเราจะได้เอาเราจะเอาขนาดไหน แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ค่ะ ใส่ไประหว่างนี้ ดูนะคะ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปเสร็จ แล้วเราก็ดึงค่ะ ไอ้ตรงนี้เราเอาไว้จับนะคะ ดึง ดึงขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ ดูนะคะ ก็จะได้เส้นแบบนี้ นี่นะคะ นี่ แล้วเราก็ จะใช้มีดหรือใช้มือฉีกก็ได้นะคะ นี่นะคะ ฉีกออก นี่ นี่ค่ะ นี่ก็จะเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมา เริ่มต้น พันนะคะ พันเกลียวนะคะ จะเอาใหญ่เอาน้อยหรือว่า เอามากขนาดไหนก็ ทำได้เลยนะคะ เราจะเอาอ่าสักประมาณ เอาทาง ด้านอ่านี้ขึ้นด้วยนะคะ ทางหัวแล้วก็ทางหางของนางนะคะ เอามาใส่นะคะ สลับกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราจะทำให้ดูสักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ มัดค่ะ หา เส้นมัดสักเส้นหนึ่ง เอาอันนี้ก็ได้นะคะ ในนี้ ดึงขึ้นมาค่ะ ม้วนนะคะ ม้วนเสร็จแล้วเราก็มัดค่ะ นี่ มัดได้แบบนี้เสร็จ แล้วเราก็แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งไปเลย แบ่งครึ่งแล้วก็จับไว้นะคะ หมุนนะคะ หมุนด้านนี้ หมุนออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะสองรอบนะคะแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วเราก็หมุนตัวนี้อีกนะคะ หมุนไปทางเดียวกันนะคะ หมุนสองรอบให้มันออกไปแต่ตรงนี้ต้องจับให้แน่นนะคะอย่าเพิ่งปล่อยไม่งั้นจะหลุด ก็หมุนอีกนะคะนี่ค่ะ พอเรารู้สึกว่าทางนี้จะใหญ่กว่าทางนี้แล้วก็แบ่งมาค่ะแบ่งมาทางนี้แล้วก็หมุนต่อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หมุนต่ออีก ให้หมุนอ่ะหมุนไปทางนี้นะคะหมุนออกจากตัวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราทำให้ดู วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่หัดทำใหม่ๆนะคะ เราก็หัดทำมาจากใน YouTube นะคะดูเขาทำที่บ้านเราก็จะมีพันธุ์เกี่ยวเชือกกล้วยนะคะ ที่ต้นกล้วยแล้วเขาเอามาตากเอามากรีดแล้วก็ตากแดดแล้วก็ทำเป็นเชือกกล้วยแล้วก็ มาพันนะคะนี่ค่ะได้แล้ว ก็ไม่หลุดนะคะนี่ก็จะได้เกลียวเชือกแล้วนะคะดูนะคะ ดูลักษณะดูนะคะ นี่ ดูนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะลองต่อให้ดูนะคะว่าต่อแบบไหน วิธีการต่อก็ ใช้โคนนะคะ ใช้โคนหญ้าต่อนะคะ เสียบเข้าด้านในนะคะนี่นะคะให้อยู่ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ จับไว้นะคะ จับไว้แล้วก็หมุนค่ะ หมุนเสร็จ ก็ได้ แล้วเราก็ต่ออีกเส้นหนึ่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่า ฝั่งนี้น้อยนะคะ ก็ต่อไปอีกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็หมุน แล้วก็นี่ค่ะ หมุนสองรอบนะคะถ้าหมุนรอบเดียวจะอ่าไม่ค่อยสวยนะคะ รอบเดียวมันจะใหญ่ไปหมุน สองรอบ หมุนไปทาง หมุนไปทางนี้นะคะ อาจจะเห็นไม่ชัด เหมือนแบบหมุนออกนะคะหงายมือนะคะหงายมือหมุน จับตรงนี้แล้วก็หงายมือนี่นะคะ จับแล้วก็หงายมือออกแล้วก็อีกรอบหนึ่งแล้วก็หงายมือออกแล้วเอาเอา นิ้วอ่ะนิ้วกลางนะคะ อย่างนี้นะคะตัวนี้ต้องบิดด้วยนะคะ แล้วก็หมุนอีก แล้วก็มือก็บิดใส่นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะนี่นะคะ นี่ เราจะทำไว้ ไอ้ตรงนี้เป็นรอยต่อนะคะเอาไว้ตัดได้นะคะไม่หลุดนะคะ นี่ค่ะ ก็ตัดออก อันนี้เราก็ปล่อยไว้ได้นะคะถ้าเรา ทำแบบนี้แล้วเราก็ตัดนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ตัดแล้วก็ไม่เห็นรอย ก็เป็นเชือกได้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้ เราก็ทำไว้ยาวแล้วนะคะ จะทำไว้ทำเอ่อเราจะทดลองทำกระเป๋านะคะ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วเราจะเอามาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราทดลองทำกระเป๋า แล้วส่วนตัวนี้ที่กรีดแล้ว เราไม่พันเกลียวเชือก เราก็มาทำพวกตะกร้า พวกอะไรแบบนี้ได้นะคะ นี่นะคะ ตะกร้าอะไรพวกนี้ข้างหลังเรา ก็มีทั้งหญ้าทั้งสนนะคะ ดูนะคะ อันนี้ทำจากใบสนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้า หญ้ามีหลายชนิดนะคะ หลายตัวนะคะ ที่ใช้ได้ที่เรายาวในป่านะคะ ที่เราไปหามา บ้านเราก็อยู่ติดป่านะคะ เห็นไหมคะ นู้นข้างในนู้น เป็นในป่าเลยนะคะ เราอยู่อ่ะแถวบ้านนอกนะคะ มีหญ้ามีอะไร ตัวนี้ก็ทำง่ายๆนะคะ ไม่เอ่อไม่ต้องใช้เงินแต่ว่าใช้เวลาทำนะคะ เพราะว่า แต่ว่าถ้าทำได้เยอะๆแล้วชินก็จะขายได้นะคะ ดูนะคะ งานฝีมืองานฝีมืออ่าที่นี่ก็จะค่อนข้างแพงอยู่นะคะ นี่นะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้ก็จะไม่หลุดนะคะ แล้วเราพอเราจะเริ่มทำแล้วก็จับเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะเอ่อการแช่หญ้าต้องแช่ให้อิ่มน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มาทำแล้วถ้าเราทำตัวนี้ไม่ต้องกรีดไปเยอะนะคะ เพราะว่าเราเวลาเราหมุนนะคะ เราจะเจ็บมือตรงช่วงนี้นะคะ เจ็บตรงช่วงหมุนนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เราจะใช้หมุน แล้วทีนี้เราก็จะมาผ่อนคลายด้วยการ พอเราทำตัวนี้เสร็จ เราก็จะมากรีดตัวนี้ กรีดตัวนี้เสร็จ แล้วเราก็จะมาตัดเศษนะคะ ตัดรอยต่อ ตัดอ่าอะไร แล้วเราก็จะมาหมุนใหม่ ก็คือพักมือไม่ให้หมุนตลอด เราเคยทำทั้งวันนะคะ แล้วทีนี้เจ็บ เริ่มเจ็บนะคะ ก็หาวิธีผ่อนคลายนะคะ ว่าเราจะทำตัวนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็จะมาตัวนี้เราไม่ต้องกรีดไว้เยอะนะคะ โอเคค่ะ เอ่อวิดีโอก็เริ่มยาวละ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย